บัญชีก็แค่นี้ อี พี สาม ค่ะ วันนี้นะคะพี่จ้าจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นทุนขายค่ะ ความสัมพันธ์ของต้นทุนขายในงบกำไรขาดทุนนะคะ ก็จะสัมพันธ์กับรายได้จากการขายค่ะ สมมุตินะคะเรามีรายได้จากการขายในปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เรามีต้นทุนขายในปีนี้อยู่ที่ หกสิบ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยลบหกสิบ ก็จะได้ สี่สิบ สี่สิบ คืออะไรคะ ก็คือกำไรขั้นต้นนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูต้นทุนขายนะคะ หกสิบ คำนวณมาได้จากไหนนะคะ ก็มาจาก เอฟ จี ต้นงวดค่ะ หรือสินค้าคงเหลือต้นงวดที่ยกมาจากปีก่อนนั่นเองนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ในระหว่างปีนะคะ เรามีการผลิตเพิ่ม หรือไปซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะคะ หักด้วย เอฟ จี คงเหลือปลายงวดที่ค้างอยู่ในโกดังณวันสิ้นปีนะคะ เก้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย ลบ เก้าสิบ ก็จะเท่ากับ หกสิบ ก็คือต้นทุนขายของปีนี้นั่นเองค่ะ ทำไมต้นทุนขายถึงไม่เท่ากับต้นทุนการผลิตหรือซื้อที่ หนึ่งร้อย คะ ติ๊กตอกคิดได้ไหมเอ่ย เนื่องมาจากว่ากิจการเรานะคะ มีสินค้าต้นงวดยกมาจากปีก่อนนะคะ แล้วก็มีสินค้าปลายงวดที่จะต้องยกไปปีต่อไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคำนวณต้นทุนขายนะคะ เพื่อจะเอามาประกอบในงบกำไรขาดทุนเนี่ย เราจะต้องใช้สูตร เอฟ จี ต้นงวด บวกต้นทุนผลิตหรือต้นทุนซื้อในปีนะคะ หักด้วย เอฟ จี ปลายงวดค่ะ ถึงจะเท่ากับบัญชีต้นทุนขายที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะ โอเคค่ะ ติดตามบัญชีก็แค่นี้ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ